โอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ทั้งที่ต้องบอกว่ามันไม่มีอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ แต่ประวัติใน Play Store ของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยฮะ โอ้โห สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ นี้จะมาแบ่งปันวิธีการล้างประวัตินะครับที่เราใช้งานนะครับ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ หรือการติดตั้งนะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่อยู่ใน Play Store ที่หลายๆท่านบอกว่าตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์มาเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้เราโหลดแอปพลิเคชันนะครับผ่าน Play Store ของเราเนี่ยนะครับอะไรบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เราก็ มีการลงนะครับเขาเรียกโปรแกรมนะครับผ่าน Play Store ลงเข้าสู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ บางโปรแกรมเนี่ยนะครับเราก็ลบไปนะครับ หรือบางเกมนะครับเราเล่นแล้วเบื่อแล้วก็ลบไปนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญหนึ่งมันจะมาอยู่ในส่วนของเขาเรียกว่าประวัติของเรานะครับที่อยู่ใน Play Store นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครนะครับเข้ามาดูแล้วจะตกใจแน่นอนว่าเฮ้ยนะครับในส่วนของ ใน Play Store เราเนี่ยนะครับเรามีประวัติในเรื่องของการที่เราลงแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับทั้งที่เราลบออกไปแล้ว แต่มันก็ยังมีประวัติอยู่อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมีเทคนิคและวิธีการนะครับมาให้เพื่อนๆเรานะครับเขาเรียกว่าทำตามกันได้อย่างนะครับง่ายๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่วิธีการนะครับ ก็เราเข้ามาในส่วนของตัว Play Store ก่อนเลยนะครับนี่เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามา Play Store แล้วนะครับ ให้เรามาในส่วนของตัวเนี่ยครับ3ขีดด้านบนนี้นะครับเราก็คลิกเลยนะครับ เมื่อคลิกปุ๊บนะครับ ให้เรานะครับเข้ามาสู่ในส่วนของตัว My App and Game นะครับ หรือ App and Game ของฉันนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่นะครับตัว Library นะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าห้องสมุดนะครับ เราเลือกเลยครับ นี่ฮะสิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็มันไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์นะครับนี้แล้ว ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือมันบอกว่าแอปพวกนี้นะครับ มันไม่มีในโทรศัพท์ หรือไม่มีอยู่ในเครื่องเราแล้ว แต่ทำไม นะครับ มันยังมีประวัติอยู่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามากมายเลยนะครับ มากมายเลยทีเดียวนะครับ นะถ้าพวกเราลองดู โอ้โห เนี่ยคือไม่มีแล้วนะครับนะฮะมันคือเป็นแอปพลิเคชันที่เราทำการ ลงนะครับ แล้วก็ ลบไปนะครับเยอะมากนะถ้าพวกเราลองดูนะครับบางคนเนี่ยนะครับลบเป็นวันก็ลบไม่หมดนะครับแต่อย่าลืมฮะเมื่อเราลบสิ่งพวกนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหนะฮะมันทำให้คืนพื้นที่นะครับให้กับทางด้านของโทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็จะทำให้นะเขาเรียกว่าประสิทธิภาพนะครับของโทรศัพท์เราดีขึ้นนะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับวิธีการคือนะครับให้เราอย่างนี้ฮะเราเห็นกากบาทตรงนี้ใช่ไหมครับเราคลิกกากบาทเลยครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับหรือกดลบนั่นเองฮะ นะครับ นะครับทำอย่างเงี้ยครับ จนหมดเลยถ้าใครมีเยอะหน่อยนะครับก็โอ้โหนะครับเป็นวันเลยทีเดียวนะครับแค่นี้ครับง่ายๆเพื่อจะทำให้พวกเราได้ทำการล้างประวัตินะครับใน Play Store ของเรานะครับด้วยวิธีการไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเขาเรียกว่าทำตามได้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับช่อง Freedom Channel นะครับผม Kasemsan ผิวแดงนะครับต้องขอบคุณมากแล้วก็ต้องล่ำลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันเทคนิคดีๆนะครับก็อย่าลืมไล่ลบนะครับลบให้หมดเลยนะครับเพื่อจะล้างประวัตินะครับในส่วนของ Play Store ของเรานะครับล่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ